ก็สวัสดีครับอยู่กับผมสายฟ้า ซี ที ดี กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับเราเกม Ragnarok Classic ของค่าย GGT นะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงกิจกรรม2ปีนะครับวันนี้เราจะพามาเก็บเลเวลแบบไวๆเลยเออมันจะมีดันกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับช่วงกิจกรรม2ปีนะครับ เก็บเวลไวมากนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนอาชีพ เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้เพื่อนเดินมานี่เลยอ่ะจะให้ไม่เสียเวลาเลยแบบคลิปกระชับกระชับเลยมา นี่ครับก่อนอื่นให้มาคุยกับคนนี้ก่อนนะฮะนี่คนนี้นี่นี่จะอยู่พิกัดตรงนี้นะฮะนี่ เก้าสี่หกหนึ่งนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่คุยคนนี้เลยครับ แล้วก็เลือกอาวุธนะครับ เราจะได้อาวุธบวกเจ็ดนะ แต่ผมจะเอา ตัวนี้จะใช้กักคุง อ่า ได้กักคุงแล้ว เอา ลืมครับ แล้วโยนมีดทิ้งแล้วด้วย งานเข้าครับกักคุงนี่มันต้องใส่ได้ตอน เลเวลสามสิบสามนะครับงานเข้าครับ เดี๋ยว อ๋อนี่ไง เรายังมีธนูนี้อยู่นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไป อ่ะ ต่อไปนะครับ พอเราได้อาวุธแล้วใช่ไหมครับอ่ะให้เดินมานี่เลย นี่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 โอ้โหวิ่งกันเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละ เข้าให้ได้เข้าให้ได้ เนี่ยพยายามแย่งกันเข้านะครับโอ้โห มีกิจกรรมดีๆนะครับแต่ทางเข้าประตูมีแค่ทางเดียวนะครับ โอ้โหขอบคุณเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับจะมีคนหักไม้พี่นะครับเพื่อระบายประชากรนะครับ <laughs> ตายกันแล้วหนาว เฮ้ยจะเข้าได้อยู่แล้ว เฮ้ยก็จะเข้าได้ ก็ ผู้พัฒนานะฮะถ้ามาเห็นคลิปนี้นะครับเออ กรุณาเปิดประตูหลายๆประตูด้วยนะครับเอออ่ะ เรามาเข้าเรื่องนี้ว่านะครับ พอเราเดินเราเรามาโผล่ตรงนี้ใช่ไหมเราเดินมานี่เลย แต่เราต้องเลเวลยี่สิบนะเออเราต้องเลเวลยี่สิบ วิธีนี้จะทำให้เลเวลเราไวมากมากดที่คนนี้คนนี้คนนี้นี่ กดไปเลย enter รัวๆๆๆไป เนี่ยพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ให้คุยกับคนนี้คุยคนนี้นี่นี่นี่ แล้วก็รับภารกิจนี่ยี่สิบถึงสามสิบ เดินนี่เลยพอรับเสร็จแล้วเดินมานี่เลยเดินลงมา นี่นี่เดี๋ยวให้ฟังเสียงอัครสอัครส บุมบัมอ่ะบอกเลยอ่ะ อ่า นี่ มามาถึงปุ๊บแล้วใช่ไหมครับเราหาตี้ก่อนเลย พอเราหาตี้เนี่ยมันจะทำให้เลเวลเราไวมากอ่าพอเรามาถึงปุ๊บเนี่ย เรารับภารกิจใช่ไหมครับ อ่ะลืมรับภารกิจ อ้าว แล้วทำไมภารกิจผมไม่ขึ้นล่ะ อ๋อลืมครับโทษทีฮะ นี่นะครับ ภารกิจแรกของเรานะครับจะให้ตีหมู่เอ้ยให้ตีโปลิงนะครับโปลิงทองเราเราก็ตั้งตี้เลย ไปถึงเราตั้งตี้เลย หา ตี้นะฮะ นะครับที่โปลิงนะฮะ ปึ๊บ เนี่ยเหมือนแบบนี้ครับเนี่ยหาตีหมูมันมันจะมีสอง quest นะฮะก็คือตีโปลิงทองกับตีหมูนะฮะ อ่ะแต่ถ้ามันยังหาไม่ได้เราก็ตีโปลิงไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา แต่ก็คือผมจะแนะนำว่าให้มีตีอยู่นะครับมันจะทำให้เวลไวมาก อ่ะเนี่ยพอเราสำเร็จนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยดูตรงขวามือนะเนี่ย สำเร็จภารกิจเราเดินไปเลย เดินไปปุ๊บคุยต่อ ส่งภารกิจ นะครับขึ้นละยี่สิบสองรับภารกิจต่อ พอเราเวลสามสิบเอ็ดเราก็มารับตรงนี้สี่สิบเอ็ดรับตรงนี้เนี่ยรับไปเรื่อยๆเนี่ยจนถึงเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะเออไวมาก ตรงเนี้ยผมใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลเวลเจ็ดสิบเอ็ดเลยเออ เอาเอาให้ดูแค่นี้พอ ดูเยอะเดี๋ยว พวกเองชอบกดข้ามกันไงเออเอาแค่นี้พอสั้นๆพอ พอทำคลิปยาวๆพวกเองก็ไม่ค่อยดูหรอกเออเอางั้นเอาแค่นี้ก็พอละ เอาเป็นว่าทำทำตามที่ผมบอกอะแป๊บเดียวเวลเจ็ดสิบเอ็ดอ่ะ ก็ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเออ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนละสวัสดีครับ ไปดิลุยต่อดิเวลดิ สายฟรีถูกใจสิ่งนี้อยู่แล้ว